สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิกเรามาแลกคุยกล้องต้นน้ำยนโกบานบอลในวันที่เจ็ดนี้นะครับคนนี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคแดงใจเด็ดเป็ดกระดังงาหรือว่ากวางทองก้องนายอนันต์ซ้อนำสับ ชนกับโคลังสาดเป็ดแสงทองหรือว่ากำไลขาวก้องน้องเกมกายโกนายกเกียรติควรไส้ หัวคนนี้จริงรางวัลซ่องกิโลซ่องขีดสมาชิกซ่องกิโลซ่องขีดเรามากวางปลอดแบบย่อๆตั้งซ่องควาย โคแดงใจเด็ดเป็ดกระดังงาหรือว่ากวางทองสมาชิกตอนนี้ก็ว่าชนะมาแล้วสองครั้งเนอะมาอีกล่าสุดชนะที่ตุงโปแล้วก็บอลอดมาอีกจนพระพิษจับบิดสมาชิกล็อกคอต่อกลางแก้งแรงเหนียวนึบ สำหรับปีพีท่านใดที่จะเล่นหัวชมหัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะกาฟรีชมฟรีไม่มีการจ่ายจ่ายใดๆทั้งสิ้น เรามาวางพลอดกล้องโกจนกันบางลาสมิกโกลังซาดเป็ดแสงทองหรือว่ากำไลเก้าตัวนี้ก็ว่าชนะมาแล้วสามครั้งนะล่าสุดชนะถาล่ำสมาชิกเป็นหัวประเภทแข้งแรกนะดือมีหัวใจประเภทจุกกวัดหมัดต่อแข้งแรกนะตะมิกเหนียวสำหรับหัวคนนี้ดีเจอดีแก่งเจอแก่งใครจะอยู่ใครจะไปมีกับตอบนะสนามโกบานบอลในวันที่เจ็ดนี้นะห้ามพลาดสมิกห้ามพลาด สำหรับ พีพีท่านใดที่จะเล่นหัวชมหัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับสมาชิกข่าวฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ